กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ ที่วันนี้เนี่ยที่ทางบริษัทมาร้องเรียนนะครับกับทาง สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทางบริษัทเบสท์รินเองเนี่ยก็มีความตั้งใจสูงนะครับที่จะนำ รถยนต์โดยสาร NGV นะครับที่มีคุณภาพดีแล้วราคาถูกนะครับให้กับทางสังคมได้ใช้ นะครับ ภายใต้นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าโครงการจะต้องมีความโปร่งใส นะครับซึ่งเราเองชนะการประมูลมานะครับด้วยราคาที่ถูกกว่า ราคากลางนะครับถึงหกร้อยล้านบาทนะครับซึ่งมากกว่าภาระภาษีที่เราสำรองจ่ายให้กับทาง กรมศุลกากรอีก นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทางขสมกเองเนี่ยที่ติดปัญหาเรื่องการตรวจรับรถ ไม่ได้เกิดจากปัญหาของตัวรถยนต์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดจากการที่บริษัทไม่สามารถที่จะนำรถเข้ามานะครับในเมืองไทยเพราะจริงๆรถยนต์ดังกล่าวเนี่ยมีการเข้ามานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับแต่ที่เราส่งมอบไม่ได้นะครับก็เกิดจากข้อสงสัยนะครับที่ยังไม่ถูกพิสูจน์ จากทางเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราเองก็มีการหารือนะครับกับทางขสมก มาหลายครั้งหลายหนด้วยกัน นะครับ จนมีครั้งหนึ่งล่าสุดนะครับที่มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการ ตรวจรับรถยนต์นะฮะก็มีการกำหนดแผนขึ้นมา ว่าจะมีการส่งมอบนะฮะ รถเนี่ยเป็นทั้งหมดเนี่ย สี่งวดด้วยกันนะครับซึ่งเป็นมติที่ประชุมนะฮะว่าจะส่งมอบภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จำนวนเท่านี้คันส่งมอบวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์จำนวนเท่านี้คันจนสิ้นสุดการส่งมอบเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับให้ครบจำนวนสี่ร้อยแปดสิบเก้าคัน นะครับซึ่ง ไว้ร่วมกับทางคณะกรรมการตรวจรับอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีการส่งมอบรถไปแล้วทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบคันมีการจดทะเบียนนะครับ ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่คันซึ่งปัจจุบันเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่คันนี้เนี่ยอยู่ในการครอบครองนะครับของทางขสมกเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้บริษัทไม่สามารถที่จะนำส่งมอบรถให้กับทางขสมกในส่วนอีกเก้าสิบเก้าคันเราเองเราก็กำลังพยายามอยู่นะฮะแล้วก็มีการส่งหนังสือไปให้กับทางหน่วยงานกรมศุลกากรนะฮะเพื่อที่จะดำเนินการเอารถชุดดังกล่าวออกมาเพื่อที่จะส่งมอบให้ได้นะครับแต่เหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยทางบริษัทมองว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทางบริษัทไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับจึงอยากจะ เรียกร้องหรือว่าร้องขอนะครับให้ทางหน่วยงานขสมกในการขยายสัญญาให้กับทางบริษัทนะครับซึ่งทั้งนี้เราก็อยากให้หน่วยงานกลางนะครับอย่างเช่นสำนักงานตรวจการแผ่นดินนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีคุณธรรมเข้ามา ร่วมกันตรวจสอบนะครับว่าการบอกเลิกสัญญาเนี่ย เป็นการบอกเลิกที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับและที่สำคัญคือ มันเป็นสาธารณประโยชน์นะฮะซึ่งเราเองเราก็อยากทางบริษัทก็มีความตั้งใจที่อยากจะให้สังคมเนี่ยได้ใช้รถชุดนี้นะครับ พิจารณาของทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะในในช่วงที่มีการพิจารณาอยู่เนี่ยก็อยากจะ เรียกร้องนะครับขอร้องทางขสมกนะครับในการที่ชะลอการยกเลิกสัญญาไปก่อนจนกว่า ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับจะมีการตรวจทานและเอกสารนะครับ แล้วก็จึงนำไปสู่ข้อสรุปนะครับขอบคุณครับ
แล้วคือตอนนี้เขาเคาะมาแล้วว่ายกเลิกค่ะ แล้วถ้าเกิดมีการยกเลิกจริงๆเนี่ยตัวเบสท์รินเนี่ย จะนำรถทั้งหมด ไปในแนวทางไหนบ้างอะคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะต้องมองเป็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งต้องดูว่าการยกเลิกเนี่ยเหตุผลในการยกเลิกเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับมันเป็นไปตามที่เจตนารมณ์ของสัญญาหรือไม่นะครับ คือถ้าการยกเลิกเนี่ย เป็นการยกเลิกที่ผู้ขายมีการกระทำผิดนะฮะไม่สามารถจะส่งมอบรถให้ได้นะครับอันนั้นก็เป็นการยกเลิกที่ถูกต้องซึ่งเราเองเราก็คงจะต้องไปดำเนินการไปจัดสรรรถชุดนี้ต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการยกเลิกที่ ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของทางสัญญานะครับเราเองก็ต้องเรียกร้องนะครับสิทธิ์ตามสัญญาที่สามารถที่จะเรียกร้องได้กับทางหน่วยงานขสมกนะครับ
แต่กรณีที่ทางขสมกเขาอ้างว่าทางบริษัทเบสท์รินเนี่ยได้นำรถที่จดประกอบจากทางเมืองจีนเข้ามาโดยที่แทนที่ตามสัญญาแล้วเป็นของมาเลเซียตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือ จากที่การแถลงข่าวของ กรมศุลกากรนะครับที่ตั้งแต่วันแรกเลย ที่ท่านเองพยายามจะบอกว่า ข้อเท็จจริงคือรถทั้งหมดเนี่ยคือไม่ได้ทำที่มาเลเซียเป็นรถที่นำเข้ามาโดยตรงจากทางประเทศจีนนะฮะ จริงๆแล้วมันมีเอกสารฉบับหนึ่งที่กรมศุลกากรเนี่ยเคยทำไปให้กับทางขสมกนะครับเป็นเอกสารลงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองห้าหกศูนย์ นะครับในเอกสารดังกล่าวเนี่ยระบุชัดเจนว่ากรมศุลกากรเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการสอบถามข้อเท็จจริงของประเทศกำเนิด จากศุลกากรมาเลเซีย ครับนั่นหมายถึงอย่างไรนั่นหมายถึงว่า ปัจจุบันจนปัจจุบันข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏนะครับสิ่งที่ ท่านออกมาแถลงข่าวหรือว่าท่านมีข้อมูลให้กับสื่อมวลชนมันก็คือข้อมูลเดิมๆอะฮะก็คือเป็น รูปภาพซึ่งผมเคยชี้แจงไปแล้วว่านั่นคือพยานแวดล้อมนะครับไม่ใช่ประจักษ์พยานสำคัญ ก็คือเอกสารปลอมดีที่เรามีอยู่นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยยังอยู่กระบวนการนะครับดำเนินการสอบถามข้อเท็จจริงอยู่นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราถูกสังคมเนี่ย นะครับประณามไปแล้วเราถูกสังคมเนี่ยตีตาไปแล้วเราเป็นจำเลยนะครับในการที่หลบเลี่ยงภาษีแต่ผมขอเรียนถามว่านะครับเหตุจูงใจในการที่หลบเลี่ยงภาษีคืออะไร ในเมื่อที่ทางบริษัทเนี่ยจะต้องมาแบกรับความเสี่ยงนะครับทางมีการสมรู้ร่วมคิด กับทางกระทรวงมิติหรือว่ากระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมระหว่างประเทศหรือเปล่านะครับคือถ้าเป็นการที่สมรู้ร่วมคิดกับเขาในการที่ทำเอกสารปลอมขึ้นมาอันนั้นแหละเป็นการฉ้อฉลเรื่องภาษีแต่ทีนี้เนี่ยผมเองผมซื้อของกับมาเลเซียนะครับผมไม่ได้ติดต่อซื้อขายกับทางประเทศจีนนะครับเอกสารที่ผมได้มาเนี่ยก็ได้มาจากผู้ขายผู้ขายได้มาจากใครได้มาจากหน่วยงานราชการของประเทศเขานะครับผมถามว่าผมฉ้อฉลตรงไหน นะครับ ที่สำคัญคือมันจะมีอยู่หลายๆคำถามอะฮะที่ทางผมเองเนี่ยก็ยังติดใจอยู่อย่างเช่น ข้อกล่าวหาที่เราถูกยัดเยียดมาทางผู้นำเข้าถูกยัดเยียดมาพรบสองสี่แปดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพรบที่เกี่ยวกับ ควบคุมเฉพาะสินค้าหัตถกรรม นะครับซึ่งรถยนต์เนี่ยเกี่ยวกับสินค้าหัตถกรรมได้อย่างใดผมไม่ผมไม่ทราบผมไม่เข้าใจนะครับสินค้ารถของเราไม่ใช่รถของเจ๊กกันนะฮะ มันเป็นสินค้าหัตถกรรมรถของเราเนี่ยเป็นรถเหล็กทั้งคันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นข้อสงสัยต่างๆที่อยู่ในข้างในในใจของเรามาโดยตลอดนะครับว่าพรบสองสี่แปดหนึ่งคืออะไรซึ่งท่านก็ยังไม่สามารถที่จะให้ความกระจ่าง นะครับในประเด็นนี้กับ สังคมได้โดยเฉพาะกับคนที่ถูกกล่าวหาอย่างเช่นบริษัทได้ นะครับก็ ทั้งหมดเหล่านี้แหละฮะคือเรามองว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยฮะที่ทางบริษัทไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมได้นะครับที่สำคัญ ที่สำคัญ จริงๆข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็ เอาเป็นว่า ขอเป็นรอบช่วงบ่ายกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้กับทางสื่อมวลชน นะครับเกี่ยวกับ การที่ไม่ชอบมาพากลของโครงการ ในครั้งนี้นะครับ
มองว่าสาเหตุที่ไม่สามารถนำรถเข้ามาได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทคู่แข่งได้ออกมาให้ข้อมูลกับทางขสมกหรือว่าทางศุลกากรหรือเปล่าคะว่าเพราะว่าทางบริษัทได้ประมูลต่ำกว่าราคากลางถึง เจ็ดร้อยแปดร้อย ล้านมีความเป็นไปได้ไหมคะ
คือสาเหตุที่สำคัญว่าผมไม่ทราบอะฮะแต่จากกระบวนการที่ผมมองเห็นนะฮะว่าเป็นการที่ตั้งข้อกล่าวหาซึ่งอยู่บนสมมติฐานนะครับมีแค่รูปภาพโดยที่ท่านเองท่านก็ยัง ยืนยันด้วยเอกสารของท่านเองเลย นะครับว่าอยู่ในช่วงที่ ดำเนินการหาข้อเท็จจริงนะครับกับหน่วยงานศุลกากรที่อยู่มาเลเซียแต่ท่านออกมาตั้งข้อข้อกล่าวหากับบริษัทแล้วนะครับท่านกล่าวหาแล้วนะครับท่านท่านตรวจจับแล้วนะครับอันนี้คือ เหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ทางบริษัทเนี่ย ได้ได้ประสบมานะครับถามว่ามันมีขบวนการอยู่เบื้องหลังไหมผมไม่กล้าพูดนะครับอันนี้ก็คงต้องเป็นปริศนาปริศนาที่จะต้องเราไปไขต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือถ้าบริษัทมีบุญหรือว่าผมมีบุญที่จะตอบแทนแผ่นดินนี้ด้วยการที่นำสินค้าราคาถูกนะครับคุณภาพดีมาให้กับสังคมได้ใช้ ผมก็ยินดีแต่ถ้า ไม่สามารถจะทำได้บุญผมไม่ถึงผมก็จะรอต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นณวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานว่า ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะครับแล้วข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเองเราคงจะต้องพยายามที่จะสืบหาข้อเท็จจริงว่าเหตุผลที่ทำให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นที่เรายังไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้อย่างเช่นพรบสองสี่แปดอย่างนี้เนี่ยมาจากอะไรนะครับเราก็จะพยายามที่จะใช้ ใช้ กฎหมายนะครับแม้กระทั่งร้องเรียนไปหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอะให้หน่วยงาน ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลความ
ในจำนวนรถที่ยังไม่ได้นำนำมาให้อะค่ะทางบริษัทจะฟ้องร้องหรือว่าดำเนินการยังไงกับหน่วยงานรัฐไหมคะ
แน่นอนครับคือถ้า พิสูจน์แล้วว่าความผิดไม่ได้อยู่ที่ฝั่งผู้ขายอะฮะเราก็ต้องดำเนินการ ตามกฎหมายที่ที่กำหนดไว้เหมือนกันนะครับคงไม่มีใครยอมให้บริษัทตัวเองเนี่ยเสียหายโดยที่ตัวเองไม่ได้กระทำความผิดหรอกครับ
จ่ายเงินค่ารถไปเท่าไหร่แล้วตัวค่ารถตัวรถสี่ร้อยแปดสิบเก้าคันไม่รวมภาษี
ครับ
คัน
จริงๆข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลลับ แต่อย่างใดนะฮะแต่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วรถคันหนึ่งเนี่ยที่ผมซื้อมาจากมาเลเซียเนี่ยคือ
สองล้านเก้า
แปด แปดหมื่นแปดหมื่นกว่าเหรียญ นะครับแปดหมื่นกว่าเหรียญรวมถึงค่าเวทรวมถึงอะไรต่างๆท่านก็เห็นอยู่ว่ารถคันหนึ่งเนี่ยผมมีกำไรหรือไม่ นะครับอย่างที่ผมเรียนนะฮะคือผมตั้งใจที่จะให้การประมูลครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการประมูลประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าสิบสองปีละ เราไม่เคยประมูลรถเมล์ คนกรุงเทพเนี่ยไม่เคยมีรถเมล์ใหม่ใช้ผมอยากให้คนกรุงเทพเนี่ยได้ของดีในราคาที่ถูก นะครับเราถึง ทำราคาลงมานะครับต่ำกว่าราคากลางถึงหกร้อยล้าน นะครับ
ที่คุณคุณหลินบอกว่า เราส่งมอบให้ขสมกแล้วแต่คณะกรรมการตรวจรับรถเขาบอกเขายังไม่เซ็น
ครับ คือมันมีหน้าที่มันมีสองฝั่ง
แต่คุณหลินเนี่ยใส่ชื่อเข้าไป
หน้าที่มันมีสองฝั่งนะฮะฝั่งที่หนึ่งคือผู้ขายมีหน้าที่ที่จะต้องส่งมอบรถ นะครับฝั่งผู้ซื้อก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับมอบรถนะครับเราทำหน้าที่ของฝั่งผู้ขายเรียบร้อยแล้วเราส่งมอบสินค้าไปแล้วนะครับไอ้ส่วนท่านจะตรวจรับไม่ตรวจรับอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ตรวจรับเป็นเพราะสาเหตุอะไรหรือว่าตรวจรับด้วยสาเหตุอะไรอันนี้ก็ต้องมา ดูข้อเท็จจริงอีกที นะครับ
ในขั้นตอนฟ้องร้องอะค่ะเรายืน
ในมุมของ เบสท์รินกับขสมกหรือ
อ่าเบสท์รินกับขสมกค่ะถ้าเกิดว่าอ่าขสมกยกเลิกสัญญาตามกำหนดพรุ่งนี้อะค่ะ
ซูเปอร์ซาร่ากับ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการฟ้องร้องเรายืนยันไหมคะว่าเรามีหลักฐานพอที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของเราว่า
ต้องเรียนอย่างนี้ครับขสมกกับเบสท์รินเนี่ยไม่ยากเพราะอยู่บนพื้นฐานของสัญญาที่กำหนดนะครับถ้าทุกฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างทำตามสัญญาก็จบแต่ถ้าไม่ได้ทำตามสัญญาหรือว่าทำผิดสัญญานะครับก็ว่าการตามกระบวนทางยุติธรรมนะครับ
เรายืนยันว่าเรามีหลักฐานพอใช่ไหมคะในการต่อสู้กับ ในชั้นศาลเรื่องนี้
อย่างที่เรียนฮะคือถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้บริษัทไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามสัญญาได้นั่นย่อมไม่ใช่ความผิดของบริษัท นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทนะคะยืนยันไหมคะว่าถ้าหากไม่มีกระบวนการยกเลิกการทำสัญญาระหว่างขสมกกับทางบริษัทเนี่ยทางบริษัทจะนำรถที่เหลือเนี่ยส่งให้ขสมกได้ภายในวันไหนคะ
เอาแน่นอนฮะตามแผนการก็มีอยู่แล้วนะครับที่เรามีการร่วมประชุมกันนะฮะมีมติออกมาว่าเราจะส่งมอบให้แล้วเสร็จนะฮะภายในวันที่ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบเอ็ด
สัญญาทำกันไว้เมื่อไหร่
มันเป็น
ไอ้
มติที่ประชุมฮะที่ทางบริษัทได้มีการประชุมหารือกับ คณะกรรมการตรวจรับรถยนต์นะครับ